คือเรา
วี อาร์ คือเราอะไรนะ
Reunion
Reunion
อ๋อ วี อาร์ คือเรา reunion
We are คือเรา We are คือเรา Reunion
เอ่อวันนี้มี
วี อาร์ คือเราคิดถึงกัน
คุณอู๋คุณบูม
พี่บูพี่บูม
พี่บูพี่อูม
มาร์ค พี่พี่อะไรนะ
พี่บูกับพี่อูม
เลิกอูเลิกอูมเถอะ ขอร้อง
เดี๋ยวมีมาร์กด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็มีตังนะผม
เนี่ยครับมี story มันจะดีแสนดีผมหน่อย
โอ้ย
ไลฟ์เหรอ
ใช่ ไอ้นี่หนีไปละไอ้วินนี่หนีไปละปูนก็หนีไปละ
ใช่
ขาดสอง
เหลือแค่เรา
ปูนหนีไปไหน
ใช่ อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
ปูนหนีไปไหน
ไม่มีอะไร
หนีหนีไปไหนนะหนีไปไหน
อยู่อีกคันนึง
อ๋อ
ไม่ปูนมันก็อยู่อีกคันนึงจริงๆ
อ๋อ แล้ววินนี่หนีไปไหน
ไม่แล้วคือจริงๆแล้วเราก็อยู่อีกการดึงเหมือนกัน
อ่าใช่แต่ว่าเขาบอกว่าคันนี้เหลือคนน้อยแล้วเป็นเหลือแค่เหลือแค่ปอน
ใช่
Phuwin แล้วก็ส
ตา
สตางค์
สตางค์ใช่เพราะ
เออ
เราสามคนก็เลยรู้สึกคิดถึง
ว่า
เออ
โป๊ะ
เพราะว่าปีเพราะปีที่แล้วนั่งคันเดียวกัน
ใช่ เออปีนี้โอมเพิร์ธซันต้าอยู่ๆก็หาย
เออ
เออโฟร์ไปทำงานเจมีไนน์ไปซ้อมคอนเสิร์ตเออ
เออ เออ เราก็เลยมาแทนที่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วครับแล้วทีนี้ก็ อ่าจริงๆแล้วเพิ่งผ่านหนึ่งปีอะไรนะ We Are Forever Fan Con นะ
เออใช่
ใช่แล้ว
เออใช่
เพิ่งผ่าน We Are Forever Fan Con มาคิดถึงมากๆ
ไม่กี่วันเลยปะใช่ปะที่พี่บอก
สองสามวันที่แล้ว
ประมาณ สามสี่วันอะสี่วันประมาณวันที่สิบแปดสิบเก้าอะ
อืม
วันที่เก้าใช่
สิบเจ็ดสิบแปด
ซึ่งสำ <coughs> สำหรับใครที่คิดถึงพวกเรานะครับก็จะวันนี้จะมีโชว์สุดพิเศษจากน้องมาร์กนะ
ใช่น้องมาร์ค
เออ
อะไรวะ
อ่าปีนั้นน้องมาร์คลองลบยังให้ฟังนะครับก็เดี๋ยววันนี้น้องมาร์คจะร้อง
เออ
ลบก่อนลบไปก่อนลบไปก่อน
ลบก่อนลบไปก่อนอาจจะลบไปก่อน
ลบไปก่อน ที่ร้องกันลบไปก่อนเดี๋ยวค่อยโหลดมาใหม่ลบไปก่อน
ลบยัง ลบยังนี่อาจจะยัง
อาจจะยังนะ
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 ยังนี่อาจจะยังนะ
เออ
แต่ต้องลบไปก่อน
ต้องลบไปก่อนตอนเนี้ย
ลมเข้าเป็นสมองกูด้วย อ่ะ
อุ้ยวิวทะเลสวยมาก
ขอขอเรตติ้งของทุกคนหน่อยตอนนี้หนึ่งถึงสิบแพงแค่ไหน
อะไรนะ แพงแค่ไหนเหรอพี่ให้ประมาณ
เอาเอาเอาเป็นแท้งเลยเหรอ
พี่ให้
เอาเราเรียวๆมึง
อ่ะ
ไม่หรือมึงจะปิดบังว่า
อ๋อ ไลฟ์มึงเลียวมึงก็เลียวตลอดแหละตอนมึงไลฟ์ไอปอนอยู่ญี่ปุ่นมึงนั่งรถมึงก็โอ้โหหัวฟูบ้องมาเลย
ไม่ เรียว
เมื่อไหร่วะ
ก็นี่ที่เราไลฟ์ญี่ปุ่นแล้วไอ้นี่เข้ามาในไลฟ์ไง
เรียว
อ๋อเออวันนั้นเลียวเกินนะ
ๆเออ อืม
ก็คือเรตติ้งอ่ะวันนี้ประมาณให้สองอ่ะให้สอง
เออให้สอง
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่มากไม่มาก
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าอุ้ย
เดี๋ยว
คอแข็งจังเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยก็จะบอกว่ามาร์ตี้จริงหรือเปล่า
ธรรมดาครับ
เออ
เออ
เท่าไหร่ดี
ศูนย์เลยครับ
โอ้โหส่ง
หมายถึงว่าที่เหลืออยู่อะศูนย์เลย
อ่ะแต่ว่าจะมีเรื่องเล่า
อ่า
มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าเล่าไหน
ไม่ไม่ ไม่แต่น้องมาร์คเมื่อกี้เขาบอก
อะไร
เล่าเล่าอะไร
อะไรนะ
เล่าเรื่อง
อ๋อเล่าเรื่องโอเค
เล่าลอลิงไม่เอกฮะ
น้องมาร์คเขาบอกว่าหนึ่งจุดห้าหรอ
อ๋อ
อะไรศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า
เพราะว่าอีก เก้าจุดห้าเนี่ยไปตีกอล์ฟ
อีเก้าจุดห้าไปอยู่ไหน เออไปอยู่ที่หลุมสิบแปด
ใช่ไปอยู่ ไปอยู่ที่พา
ห้าสิบแปด
พาสิบแปดคือเรื่องมีอยู่ว่า
อ่ะ
อูนอนอยู่แล้วบูมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วกำลังจะทิ้งตัวลงนอน
เออ
เออ
แล้วคราวนี้อยู่ดีๆมันก็มีน้องคนหนึ่งนอนทางซ้ายพุ่งตัวขึ้นมาอย่างนี้จากเตียงแล้วก็บอกว่า พี่พี่ผมไปรอที่พาสิบแปดได้ไหมครับแล้วแล้วก็นอนลงไปต่อแล้วอูหันไปกับพี่บูม
นี่
อบอุ่นอบอุ่นเลยอะ
แล้วก็บอก
แปลกๆไอ้นี่
ไอ้นี่ไปไหนวะโอ้โหเนี่ยไอ้นี่แบบบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วตีกอล์ฟจนบ้าไปแล้ว มันละเมอขึ้นมาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมไปรอที่พาสิบแปด คืออะไรวะ
ไปหลุมสิบแปด
หรือมึงอธิบายได้ไหมว่าภาพในฝันมึงตอนนั้นคืออะไร
กูคิดว่ากูน่าจะตีถึงหลุมสุดท้ายแล้วแล้วคนอื่นน่าจะช้าอยู่กูบอกเดี๋ยวกูไปรอที่หลุมข้างหน้าก่อนแล้วกันคนอื่นช้ากูอยากกลับบ้านแล้ว
โอ้โห นี่ขนาดในฝันแม่งยังโอ้โหขิงคนอื่นอะ
บ่งบอกตัวตนนะ
โอ้โหพวกระบบบอก
ไม่ก็เราชอบตีไง
ตี
กอล์ฟ
อ่า
อืม แล้วยังไงคุณทียังไง
ผมผมเมาอ่าสองเปอร์เซ็นต์ตอนนี้แห้งอยู่สองเปอร์เซ็นต์แต่เจ็บปากครับทุกคนดูปาก
เออ
อ้าว
ใช่
ปากแตกโดนอะไรมาเล่าเล่าให้ฟังโดนอะไรมา
ปากแตก ก็คือเรื่องมีอยู่เมื่อวานเราเล่น banana boat กัน
อ่ามีที่นั่งมีผมมีปอนมีโฟร์
อะไรบานา ใช่ มีมีมีโฟร์มีเอ็กใช่แล้วก็มีไอ้นัท
วิลเลียมเอส
เฮ้ย
อ่า
ต่าง
เดี๋ยวนะโฟร์นั่งข้างหลังเองเหรอ
นั่นเลยคัน
ๆตอนแรกคือเราเราเล่นประมาณหลายรอบอยู่เพราะเขาเขาให้เวลายี่สิบนาที
ใช่ใช่ใช่
รอบแรกไม่เป็นไรโฟร์นั่งอยู่ข้างหลังรอบสองโฟร์อยู่
อ่ะรอบต่อไป
รอบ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 สามอ่าไม่เหลือเลยโฟร์นั่งอยู่หน้าสุด
เฮ้ยพี่เห็นนี้เองสองคนขี่เจ็ตสกีกัน แล้วไอ้
อ่า
Phuwin ขี่แล้วมันบิดแล้วมันหงายตกน้ำเหรอ
คือคือเรื่องคือเรื่องมันมีอยู่ว่าเออผมอ่ะ มันลื่นนะ
ซิ่งเหรอ
มันประเด็นคือแต่
ไม่ที่นั่งมันน้อยปะ
ที่นั่งมันก็มันลื่นคือมันมันจังหวะมันถ่ายนะมันมันดูไหลแบบงึดไปเลยอะ
มัน น้ำทะเลมันอยู่บนเบาะพอดี
อ่า
ใช่
แล้วก็คือ นี่นี่
จังหวะเชิดพอดีเหรอ
นี่ก็บอกนี่ก็บอกบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบึ้นบึ้นบึ้นเครื่องนะ
จับแน่น
อ่า
แต่ไม่ได้บอกให้จับแน่นๆไง แล้วก็คงไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น
นึกว่าจะวอร์มเครื่องเฉยๆ
ๆบึ้นปึ๊บ
นี่
บึ้นปึ๊บตัวไหลตัวไหลเลย
แต่ติดไปเลย
มีเลือดตัวไหลเลย
<laughs> พี่เห็นเห็นดิ
ไม่แล้วในคลิปอ่ะคือมันเหมือนมันไม่ใช่แค่ตัวไหลอ่ะเป็นคลิปมันคือแบบเหมือนมันแบบ
เออ
มันหายไปกับน้ำเลยอ่ะ
คือตูดหย่อนลงไปเลย
คือ
คือ
คือเห็นในคลิปอ่ะแบบกระพริบตาดิไอปอนหายไปไหนวะ
ไม่แล้วคนที่อยู่ด้วยคือสกายนานีใช่ป่ะ
สกายใช่ใช่
พี่สกายแบบเฮ้ยปอน
พี่สกายตกใจ
อยากดำน้ำก็ไม่บอก
ปีนี้ปีนี้
ใจเป้วสงสัยไม่ถูกกับน้ำทะเล
ปีนี้ outing ไม่รักปอนเลย
ไม่ค่อยถูกกับน้ำทะเลเท่าไหร่
แต่มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่เขาชอบทะเลเป็นอย่างมากนี่เขาดูอินอยู่นะตอนนี้เขาดูอิน
เออเขาชอบทะเลเป็นอย่างมากเขาถึงมาถ่ายซีรีส์ที่ทะเลเลย
ใช่นี่นี่ครับนี่อ่ะยังไงครับ
เขาดูอินอยู่นะ
สวัสดีครับ
มีสตางค์นี่มันช่างดีแสนดีจริง
ชอบทะเลมาก
ใช่ครับ
อยู่เป็นเดือนเลยครับ
อยากอยู่
อยาก
อยาก outing ที่อื่นแล้วครับ
อยากอยู่ต่อไหมสตาร์
ไป outing ที่อื่นเลยครับปกติชอบทะเลมากครับ
อยากไป outing บนเขาแทนแล้วครับ
แต่ว่าอยู่มานานมาก
เออ
แล้วเพิ่งกลับเองเหมือนสองอาทิตย์ แต่ว่าเดี๋ยว
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมีอีก
ๆเมื่อวานนี้ตอนที่เขา เมื่อวานตอนที่เขาลงมาเล่นกันก็คือไม่ลงมาเพราะว่าไม่ไหวแล้วเอียนเกิน
โอ้โอ้เอียนนะครับ เอียนทะเลเกิน
เอีย
แต่แต่ก็ยังชอบทะเลอยู่นะ
อ่า
เฮ้ยแต่ขิงนะเปล่า
ว่า
แอบดู trailer That Summer มาแล้ว
เฮ้ย
มีคนเปิดให้ดู
เป็นยังไงบ้าง
ได้
สนุกมาก
เฮ้ยแถวนี้มันคือ
สนุกมากๆดูดีดู
น่าดู
แถวนี้
น่า
ดี
มันคือแถวที่มาถ่ายเธอฟอร์มแทน
ดูมาก
บอกเลยว่ารอคอย
นี่หว่า
feel good
เออ
ฝากด้วยนะครับทุกคน That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับ
น่าดูน่าดู
เดี๋ยวก็ได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วแหละ
เออ
เออ
จริงๆแล้วรู้วันออนแล้วด้วยนี่แต่ว่าไม่พูดไม่พูด
ใช่ครับใช่ครับฝากทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ อ้าวไอ้มาร์คจะโชว์อะไรนะ
เออ
มาให้ชน
ไอ้มาร์คโชว์ร้องเพลงเมื่อวานมึงโชว์เป็นพี่ตูนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมาร์คพี่ต่าย
เออ เพราะว่ามี อีกมาร์กหนึ่งอะมาร์คพาคินเขาเป็นบังโตแล้วไงดังนั้น
อรไทย อ๋อเออมาร์คต้องเป็นบังอะไร
เราต้องเป็นยังไง
อันนี้เป็นบักเล็กบักใครอ่ะ
บัง ก็เดี๋ยวมาคุยกับพวกเราต่อ
เออ จาง
เหมือนเดิมเลย
จาง
โอ้
ตังชอบไอ้ตังยังชอบอยู่
จาง จาง
อย่างน้อยเพื่อนกูยังขำอยู่
เออ อุตส่าห์ไปยุโรป
happy อะ
โดนเส้น
มานึกว่ากลับมาจะ
อย่างน้อย
โดนเส้นโดนเส้น
มีอะไร
กูทำอะไรอย่างน้อยเพื่อนกูยังขำ
มึง
ยุโรปมันไป
อยู่กูก็โอเค
มึงมึง
ตีกอล์ฟอ่ะ
มึงพูดไปดิไม่ฮาแต่เก่งเลยนะ
เออ
ไม่ฮาแต่พยายามอ่ะ
ไปตีกอล์ฟที่ไหนมานะที่ล่าสุด
ไม่ฮาแต่
สกอตแลนด์
มันไปกับ
ไม่แข่งวะ
น้องพร้อม
ไม่ไม่ไปตีพี่
ไม่ไข่พร้อมด้วย
ไอ้พร้อมเป็นคนจ่ายป่ะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่คิดว่าน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีกระตังหรอก บูลลี่น้องจัดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นประเด็นคือชอบชอบมันปกติจะเห็นแบบพร้อมแบบเป็นเป็นแบบเป็นตัว
ไอ้ ไอ้ไอ้
เสียเสีย
นัมตี้ไงเซีย
พี่
เออ
เออ
บูพี่บูบอกว่ามึงไปตีกอล์ฟอยู่สกอตแลนด์แล้วไอ้ปอนถามเฮ้ยไอ้พร้อมนี่เป็นคนจ่ายปะเนี่ย
เออ
แล้วพี่บูถามว่าไม่คิดว่าน้องเรามีกระตังบ้างเหรอ
ไอพร้อมเป็นเสียงานนี้
เออแล้วสรุปมันจ่ายจริงไหม
ฮะ
มันจ่ายจริงไหม
ไม่ไม่
เออว่ะน้องน้องเราไม่มีกระตังจริงเลยว่ะ
เออ
เดี๋ยวว่ามาร์ค
ตีมาเก้าวันเดินเดินวันละสองหมื่นเก้าอ่ะ
ทำไมไอ้มาร์ค ไอ้มาร์คอยู่นี่มาร์คตัวโดนตลอด
อะไรนะ
เดินวันละสองหมื่นเก้าเดิน
มาร์คอยู่นี่มาร์คตัวโดนตลอด
อุ้ยเกือบสามหมื่นเลยเหรอ
ผมมันก็เป็นตัวโดนมาตลอดนะพี่
โอ้แพงว่ะ
เออ
อะไรวะ นี่
เก้าก็หมายถึงว่าจำนวนเก้าเช้า
อ๋อจำนวน
คิดถึง วี อาร์ ปะคิดถึง วี อาร์ ไหม
คิดถึงคิดถึงบรรยากาศกอง
ที่ถึงในวัน
เออ
เรา
แต่ออกสี่วันติดก็ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ reshoot ไม่ไหว reshoot ไม่ไหว
เลยบอกว่าดู
ไอ้ตังมึงคิดถึง วี อาร์ ซี ในนี่นะติดทะเลอ่ะ
รี reshoot เชียงใหม่ reshoot เชียงใหม่สองรอบไม่ไหว
หลอนไปหมดแล้ว
โทษนะแล้วขึ้นไปสองรอบป่วย
ที่ไหนนะ
เออ
สองรอบ
เออดีนะช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายที่กระบี่ด้วยอ่ะ ไม่งั้นตุยเย่มันจะได้ไปเอโกะ
ใช่
อาจจะไม่ได้กลับ
อาจจะยังอืม
อาจจะไม่ได้กลับ
เออเหนื่อย
อาจจะหิวตอนเนี้ยหิวข้าวมากเลย
เดี๋ยวคิดถึงคิดถึงตอนช่วงที่เราไปไปทัวร์กันอ่ะ
อืม
ทัวร์อ๋อ
เออ
สนุก
เออ
โคตรสนุก
ขึ้นรถทัวร์ไปอ่ะโอ้จำ
แต่จริงๆว่าเห็นทะเลอย่างเงี้ยกูนึกถึงอะไรรู้ปะ
เดี๋ยวปล่อยมาร์คลงป้ายนี้เลยนะ
เฮ้ยอย่างน้อยพี่หิวขำอ่ะ
นึกแต่เห็นทะเลอย่างเงี้ยนึกถึงอะไรปะ
นึกถึงอะไร
เรือบนกระบี่
เรือมันก็บี่โอ้โห
อ๋อที่
เกือบตาย
อ๋อที่
ขากลับ
ที่เล่นอ้วกกันเหรอ
เกือบตาย
อ๋อเออที่พายุ
ที่เรือเกือบคว่ำอ่ะ
ฝนตกไอ้บ้าเป็น
เกือบจะแย่
พวกเรานี่ผ่านประสบการณ์อ่าเกือบเสี่ยงชีวิตมาเยอะเลยกันนะ
นี่คุณพูดก็มีเหตุผล
อืม มึงเลยวิ่งมึงวิ่งคนแรกเลยวันนั้นอะ
ฮะ
มึงก็วิ่งคนแรกเลย
กูรีบไง
อ๋อ ไม่ไอ้มาร์ค
กูกลัวทุกคนเป็นไรกูจะวิ่งขึ้นไปดูก่อน
ไอ้ ไอ้ไอ้มาร์คนี่ไม่เท่าไหร่ไอ้มาร์คนี่ถ้าเปิดไอ้ประสบการณ์นี่นี่เด่นๆของไอ้มาร์คเลยก็คือนครนายก พระพระอันเบลเลอร์
อ้าวไม่ได้ใส่ไปคนเดียวอ่ะ
แต่อย่างน้อยองค์องค์องค์ของกูเล็กกว่าของมึงแน่นอน
นี่ เฮ้ยแต่ผมเรียบทองด้วยพี่
โอ้เอาก็ควรเลี่ยมอะทองจริงแต่พับ
พระ กูถามจริง
อ๋อไม่ไม่พระจริงแต่ทองปลอม
เออพระพระพระจริง
ไม่น่า
กูเลยใส่ได้ไงมันเลยไม่หนักคอ
ไม่น่าวันนั้นไม่น่าวันนั้นไม่ให้เอาโดนน้ำเดี๋ยวขึ้น
ไม่ได้เดี๋ยวมันในนี่
อืม
เดี๋ยวขึ้นคราบ
เออ
มีคนมาถามว่าได้นอนกันกี่โมงเมื่อคืน
ไม่
คุณคุณไปกี่โมงผมไปผมไปตอนตีสี่ครึ่งตีห้า
อุ้ย
ประมาณนั้นเดียวกัน
ผมผมตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งแล้ว
เดียวกันเดียวกันเดียวกัน
เดียวกัน
เออเดือน
ตีหนึ่งครึ่งผมนอนแล้วครับ
อุ้ย
ไม่ไม่หนึ่งครึ่งดิปอนอยู่ถึงตีสองเกือบสาม
ตีหนึ่งครึ่ง
ไอ้ตังตอนมึงแยกกับกูคือมึงกลับไป
อยู่นั่งกับพิธา
จริง
นอนเลยปะ
จอถึงตีสองใช่ถึงตี
ใช่
อ๋อแล้ว
สอง
สองเกือบสาม
ค่อยตื่น
สอง
เลย
ตื่นอีกทีคือตอนในโฟร์
สอง
ก็สองแหละประมาณนั้นอ่ะ
ออกใช่ไหม
พี่ผมเดินไปหาพี่ตอนท้ายก็สองกว่าแล้ว
สอง สองเออน่าจะประมาณสอง
พี่บูมก็สี่ห้าป่ะ
ใช่
พี่บูมแปดโมงยังนั่งอยู่เลย
จริงไหมเนี่ย
นั่งไขว่ห้างอยู่หน้าห้องอยู่เลย
อันนี้จริงไหม
อะไรอะไรมันจะติดแคมขนาดนั้นนะ
อันนี้
ทำไม
อันนี้
อันอันนี้ดูอันนี้ดูเป็นเรื่องจริงอันนี้ดูเป็นเรื่องจริง
เที่ยวไง ขนาดนอนยังไขว่ห้างแล้วก็เอามือพาดเนี่ยแล้วก็นอนเนี่ย
เออเป็นเวลา
ท่านี้เลย นอนท่านี้เลย
อันนี้คืออะไรคือเขานั่งเฉยๆหรือเขานอนจริงๆ
เขานอนท่านี้เลย
รู้ได้ไง
ฮะผมมองอยู่
รู้ได้ไง โอ
มึงไม่มึงไม่ม้องอ่ะมึงหน้าคว่ำลงหมอนน่ะ
ยมึงอยู่หลุมสิบแปดอยู่เลย
ผมเป็น ซี ซี ที วี ห้องพี่อยู่
มึงยังตื่นมาโอ้โหกูยังบอกให้มึงปิดนาฬิกาปลุกอยู่เลย
พี่ไม่ได้บอกอ่ะนี่คนนี้ตื่นมาคนนี้ตื่นมาตื่นมามองผมตอนผมลุกไปปิดนาฬิกา
โอ้
จริง
อันนี้คือนอนด้วยกันสามคนปะ
ไม่นะพี่ไม่ได้
ๆใช่ แต่แต่แต่พี่ไม่ได้พูดอะไรกับผมไงพี่คงแบบ
จริงๆอยาก จริงๆอยากนอนสอง
ทำไมแล้วไม่ถึงนอนสาม
พ่วงไง
ไม่มันมีตัวแบบ
ไม่ยอมหรอก
มันมีตัวแบบมามาแบบยกมือไหว้อ่ะบอก
เออ
ไม่
พี่
ขอ
ยอมหรอก
พี่ผมผมขอนอนด้วยได้ไหมพี่นะ
ไม่มีไม่มีแล้วพี่ใครที่รักผมอะไรเงี้ย
นี่
นี่ก็เลยตอบไปว่าอ๋อทางนี้ก็ไม่ได้รักเหมือนกัน
อ่ะ
ทางอื่นเชิญ
แต่เมื่อคืนพอกึ่มๆนี่รักกูจังเลยนะ
ไม่มันอาจจะเป็น feel นี้ไง feel แบบว่าแบบ
ใคร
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 คุณบอกผมอยู่
ไม่เป็น feel นี้ไงคือเขารำคาญมากแล้วก็เลยแบบเออมึงมานอนเถอะจะได้จบจบ
เออใช่นั่นแหละ ถึงเขารำคาญหรือไม่รำคาญกูก็จะนอนอยู่ดีกูไม่สน
ก็มึงเป็นคนอย่างนี้ไง
อันนี้คืออันนี้คือมีเตียงเตียงเสริมปะ
ปีหน้าปีหน้ามึงเจอกู
ก็มึงเป็นคนอย่างนี้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นคนที่แปะแปะทุกที่อ่ะ
ในอยู่ชั้นห้า
เราต้องขึ้นไปชั้นห้าใช่ปะ
เออ
เออ
โอเค
จะถึงแล้วอ่ะ
อยู่ไหน
เอาได้ถึงแล้วฮะโอเค
ถึงแล้วแล้ว
งั้นไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับทุกคนเวีย เวียคือเรารักกัน
บ๊ายบายครับ